รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับนะเนื้อทองแดงพิมพ์จิ๋วครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ขนาดนะครับเล็กกว่าเหรียญหนึ่งบาทจ้ะนี่ครับนะใครหาของขวัญให้ตัวเองให้ภรรยาให้ลูกสาวลูกชายนะครับจัดไปครับ ให้คนที่รักคนที่สนิทนะครับนะสวยๆพร้อมเลี่ยมทองนะครับปกตินะผมปล่อยอยู่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ครับนะ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ครับดูครับเลี่ยมทองหนาๆเลยครับนะสวยด้วยครับแดงแป๊ดเลยรุ่นเปิดโลกปีสามเก้าพิมพ์จิ๋วครับนานๆจะมีเข้ามาสักองค์ครับ แดงแป๊ดเลยครับใครพบเจอคลิปนี้นะครับมาแบ่งไปครับนะไม่ถึง นะครับไม่ถึง แปดพัน บาทนะฮะแบ่งให้ไม่ถึง แปดพัน ครับ นะครับมาจัดไปครับนะฮะจิ๋วปีสามเก้าเต่าจิ๋วปีสามเก้ารุ่นเปิดโลกครับเนื้อทองแดงอ่า โอเคห่อที่สอง โอ้โห เห็นจมูกเห็นนิ้วมือนี่สั่นเลยนะครับมือสั่นเลยครับ ดูสิครับจมูกโด่งนิ้วครบครับพญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสครับ หลวงปู่หลิวปลุกเสกหนึ่งไตรมาสนะฮะณวัดไร่แตงทองก่อนจะนำมาเข้าพิธีปลุกเสกที่พระราชวังสนามจันทร์อีกหนึ่งวาระเป็นพิธีใหญ่องค์พระเทพมาเป็นประธานในการจัดสร้างนะครับนะฮะในการปลุกเสกพระเครื่องในปีสามแปดรุ่นไตรมาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะ องค์นี้คือเนื้อทองฝาบาทเกล็ดระฆังครับจะเห็นแสงระยิบระยับนะครับ นะสวยสมบูรณ์มากๆครับนะฮะด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคนะครับตอกโค้ดคมๆลึกๆนะด้านบนนี่ครับขวามือเนี่ยฮะเห็นนะฮะปลายเล็บผมนะครับ สวยสมบูรณ์มากครับคุณพี่ขนาดกำลังสวยครับนะพอเทียบกับเหรียญบาทนี่ครับ นะคุณพี่สุภาพสตรีก็บูชาได้นะครับนะสวยๆเลยครับนะสวยๆเกรดนี้นะครับผมปล่อยสูงสุดอยู่ หกพัน กว่าบาทนะใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งให้ไม่ถึง สี่พัน ครับรุ่นไตรมาสนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าจ้ะ นะครับสวยสมบูรณ์มากๆครับพี่ๆจ๋า นะฮะ รุ่นไตรมาสครับ ปีสามแปดนะ ต่อไป โอ้โห พญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นขวัญใจมหาชนหรือขวัญใจคนจนเนื้อเงินครับคุณพี่นะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนะครับเทียบกับเหรียญบาทก็เท่ากับเหรียญบาทนะครับนี่ครับนะเท่าเท่ากับเหรียญบาทเลยครับพี่พี่จ๋า นะน่ารักมากครับ นะคุณพี่สุภาพสตรีนะบูชาได้เลยนะเลี่ยมทองสวยๆเลยครับ ดูครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยครับ ตอกโค้ดสองโค้ดคมๆลึกๆครับรุ่นนี้นะฮะสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับพี่ๆเขาเรียกว่าพญาเต่าเรือนรุ่นขวัญใจมหาชนขวัญใจคนจนเนื้อเงินครับปีสามเจ็ด นะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับนะมหาลาภมหาโชคทำไมถึงเรียกอย่างนั้นเพราะว่าเป็นหลังยันวนครับเงินทองไหลวนเข้าดูดซับเรียกโชคดีนักแลครับ ปีสามเจ็ดครับนะหลวงปู่หลิวสร้างที่วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมครับสมบูรณ์มากครับผมปล่อยไปสูงสุดนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งให้ไม่ถึง เก้าพัน ครับนะแบ่งให้ไม่ถึง เก้าพัน ครับเล็บครบสวยเลยนะจมูกโด่งนิ้วครบตอกโค้ดคมๆลึกๆครับนะต่อไปนะนะเป็น ห่อนี้เป็นพระไซส์ขนาด ขนาดแบบว่า กำลังน่ารักครับนะครับ นะอีกสองห่อครับ โอ้โหเนื้อทองคำปะครับเนี่ย โอ้โหพี่จ๋า โอ้โหมือสั่นขอโทษทีนะครับ นะฮะเหรียญนี้คือเหรียญนะฮะเจ้าแม่กวนอิมครับ เหรียญเจ้าแม่กวนอิมเนื้อทองฝาบาทครับพี่พี่ไม่ได้สร้างเนื้อเงินไม่ได้สร้างเนื้อทองคำไม่ได้สร้างเนื้อทองแดง นะครับ สร้างเพียงเนื้อเดียวครับเนื้อทองฝาบาทไม่ได้สร้างเนื้อนวะด้วยนะครับสร้างเพียงเนื้อทองฝาบาทเท่านั้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สร้างเพื่อฉลองนะฮะวิหารเจ้าแม่กวนอิมณวัดไร่แตงทองในปีสามหกครับหลวงปู่หลิวเป็นผู้จัดสร้างและสร้างไว้เพียงนะครับ หนึ่งพัน องค์เท่านั้น หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นครับเหรียญเจ้าแม่กวนอิม ท่านนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่หลิวยังบูชานะครับเจ้าแม่กวนอิมผมบอกไว้เลยครับนะฮะเจ้าแม่กวนอิมที่หิ้งพระผมก็มีครับนะฮะเหรียญเจ้าแม่กวนอิมนะฮะหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์นะครับ เนื้อทองฝาบาทและสวยสมบูรณ์มากนะครับยังกับเนื้อทองคำเลยครับอลามมากเหรียญนี้นี่ครับด้านหลังจะมีคำว่าหลิวนะครับก็คือหลวงปู่หลิวนะครับ